เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวแบบนี้เลยนะครับทำง่ายมากๆ แถมเท่อีกด้วย โดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะ ไปดูกันเลยครับ ทุกคนน่าจะพิมพ์ข้อความกันเป็นหมดแล้วนะ แล้วเราไปที่ตรง Effect Control นะ กด Motion หนึ่งครั้งนะ แล้วก็จะเห็นตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดลากลงมาเลยนะ ให้มันอยู่ตรงกลางตัวหนังสือให้ได้ จากนั้นเรากดที่ Toggle Animation นะครับ ให้เป็นขึ้นรูปนาฬิกาแบบนี้ พิมพ์ตามผมเลยนะ แปดสิบ จากนั้นกดที่ motion ให้เป็นสีขาวนี้หนึ่งครั้ง กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กดลูกศรขวาประมาณ สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนเป็นเลข ร้อย เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับให้มาที่แถบ Effect ครับ พิมพ์ตามผมก็ได้ครับ B L U R แล้วเจอตรงนี้ครับ มันได้อยู่อันที่ สอง นะ กดลากลงมาเลยตรงที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็จะเห็นแถบของ Effect Control นะครับ กด Effect ที่เราเพิ่งลากลงมา หนึ่ง ครั้งให้เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ตามผมเลยเป็น เก้าสิบ นะ กด Toggle Animation นะ หนึ่ง ครั้ง กด Shift ลูกศรขวา หนึ่ง ครั้งปึ๊บเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข ยี่สิบ เห็นไหมมันจะเริ่มมีความเบลอละก็เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ หนึ่ง ครั้ง กด Shift ค้างไว้ กดลูกศรขวาอีก หนึ่ง ครั้ง เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ข้อความทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะ กดตรงนี้ หนึ่ง ครั้ง กด Ctrl ค้างไว้ ก็กดตรงนี้อีก หนึ่ง ครั้ง มันจะเป็นการเลือก สอง อันละ คลิกขวา Copy ได้เลยครับ จากนั้นเราก็คลุมตัวหนังสือที่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ กด Ctrl V ได้เลย แล้วเรามาดูผลลัพธ์กัน